สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทานส้มตำส้มตำเอ่อปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีหมี่ซั่วมาค่ะ
เห็นหมดเลยนะ เอาคุณงูทำไหม
อืม
ทำ
อืม
อร่อยนะ
อืม อร่อย
อุ้ย โทษทีโดนมันดำไปหน่อย
อืม อร่อย
อืม อร่อย
อืม
ก็มี อร่อยอยู่ อร่อยอยู่ส้มตำ
ชาลงกองกองชาลง
อืม
มาค่ะ มากินส้มตำกัน
หมดแล้ว คือมีคน ไอ้เห็นว่าตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะเสียง มีเสียง เอาคลิป ลงของตัวเองไม่ลงโอ้
โอ้ยมันบ่ลงอ่ะ
ดูเลย
อืม อร่อยอยู่ค่ะ หมูร่วน อืม ชอบไปเลย
ไม่ทำหนูนะ โอ้ขอฟังกันนะ
เอ้ยจะทำใจเย็นๆโอ้
ทำเป็นเปล่าทำเป็นเปล่า
ย ใจเย็น
ตัวเองไปดูไปเที่ยวตั้งเยอะไม่ยอมทำให้คนอื่นดู จะได้ทำ มันเป็นน่าเศร้า เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออครับผม ครับก็ทำวะ ไม่ทำไม่เป็นไรหนูตามใจหนู
อืม ใช้ได้นะ
อืมอืมอืม
อืม มันเป็นหน้าหน้าเราไม่
ส้มตำใช้ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่มา มาไม่เหลือเข้ามา เออ เออคือขายท่าดีจังเลย คือเนี่ยคือแสดงเหมือน
เย้ ลงไปแล้วนะ ลงไปแล้วนะไม่ต้องทักอีกนะ
มันก็ มันก็เขียนไม่ใช่เหรอ มันเขียนว่าไอ้โพสเขาเขียนไว้ เขียนอะไรบ้างเลยเหรอไม่เขียนหัวข้อให้เขาเลยเหรอ
เขียนอยู่ใจเย็นๆสิ
ไหนบอกเป็นเซียนไง แต่แต่เซียนไม่ไม่ทำเป็นตัวอย่างเราเราจะไปทำเป็นได้ไง
โอ้
ก็ทำเป็นตัวอย่างคนอื่นเขาดิ
โอ้
บอกว่าทำเป็นก็ไม่ <laughs> เรา
คือไปเที่ยวที่ไหนนะ เที่ยวกันเย่เที่ยว
ที่ ที่ศูนย์
เที่ยวที่
ศูนย์วิทยาศาสตร์
ที่แล้วแต่
ศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ศูนย์วิทยาศาสตร์แห่ง
ศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งชาติคลองหก
อืม
คลองห้า ไม่เป็นไรคลองไหนก็ได้
อืม อร่อย ปลาหมึก
ยาวไปหรือเปล่า
นาที
ปลาหมึก
ศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
อืม